ส่วนบริเวณแนวหน้านะที่ก่อนหน้านี้ทางเขมรค่ะพยายามสะกดจิตคนในประเทศตัวเองบอกว่าภาพที่เห็นทหารไทยไปปักธงบนยอดภูมะเขือนะหรือลวดหนามของเราไว้มันเป็นภาพ เอ ไอ
อ่า
ทางฝั่งไทยค่ะถ่ายคลิปยืนยันเลยว่านี่คือแผ่นดินไทย
ตอบกลับว่ายังไงฮะ
เออ
ให้เครื่องปั่นไฟอย่างใหม่เลยอยากได้คืนไหมล่ะอยากได้คืนก็มาเอาแต่เหนื่อยหน่อยนะโอ้โห
ที่นี่ประเทศไทย
ภูมิใจเถิดเกิดเป็นไทยทนงไว้ในใจตนแผ่นดินนี้ของทุกคนใช่แผ่นดินของใครมาเถิดเพื่อนพ้องร่วมรำร้องเพลงชาติไทยอนุรักษ์ความเป็นไทยคงความยิ่งใหญ่ให้ยังคงเพื่อนเอ๋ย
เคลื่อนไหว smooth ขนาดนี้ เอ ไอ ไหม
เอไอ ไหมดูซิ เอ ไอ ไหมดูซินะ
<laughs> ยังจะเถียงอีกไหมถ้าไม่เชื่อมาดูเอง
อากาศเหมือนกันเดะเลย กับทางเขมร
<laughs> ถ้าไม่เชื่อเออมาดูเองค่ะนี่ยอดภูมะเขือตอนนี้ก็มีการตรึงกำลังนะแล้วก็รื้อถอนสิ่งก่อสร้างต่างๆที่ทางเขมรลุกล้ำขึ้นมาแล้วก็มาสร้างไว้นะคะในขณะเดียวกันค่ะเพจกองทัพทันกระแสกองทัพบกทันกระแสนะคะก็ออกมาตอกย้ำทุกวันนะถึงความลวงโลกของกัมพูชาค่ะ เพจกองทัพบกทันกระแสบอกว่าไหนความจริงใจมาดูสถิติกันซิกัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิงในห้วงวันที่ เจ็ดถึงสิบหก สิงหาคมเนี่ยกี่ครั้งกี่คราแล้วค่ะแล้วก็มีการร้อยเรียงเรียบเรียงมาเลยนะคะมีตั้งแต่บินโดรนล้ำแดน เจ็ดสิบหก ครั้งมี สองร้อยสี่ ลำนะบินเข้ามาการเพิ่มเติมกำลังบ้างละมีการเคลื่อนย้ายรถยนต์บรรทุกทางทหารทุกวันค่ะติดตั้งอาวุธยิงสนับสนุนหลายพื้นที่การยิงปืนการยั่วยุใช้หนังสติ๊กยิงก้อนหินใส่แนวกำลังไทยบ้างละ เก้า สิงหาคมก็ได้ยินเสียงปืนจากฝั่งกัมพูชา สี่ นัดแล้วก็มีการลักลอบวางทุ่นระเบิดค่ะ เก้า สิงหาคมก็มีที่ศรีสะเกษที่พบ สิบสอง สิงหาคมที่ปราสาทตาเมือนถมก็มีการออกเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะเพื่อชี้แจงว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายละเมิด ข้อตกลงหยุดยิง
ใช่ครับ
ทำทุกทางทำทุกอย่างจริงๆก่อกวนทุกวิถีทางค่ะ
นะ
พอพูดถึงเรื่องของระเบิดนะคะล่าสุดค่ะกรณีที่พลโทหญิงมาลีโสเจียตาโฆษกกลาโหมกัมพูชา แถลงอ้างว่าการประชุมคณะกรรมการ อาร์ บี ซี กัมพูชาเนี่ยย้ำถึงการเก็บกู้ทุ่นระเบิดขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างสมบูรณ์และสามารถพิจารณาได้ในพื้นที่ที่มีการปักปันเขตแดนแล้วหรือในพื้นที่ที่ไม่มีข้อพิพาทตามที่คณะกรรมการ เจ บี ซี ทั้งสองประเทศเห็นชอบร่วมกันเพราะ อาร์ บี ซี ไม่มีอำนาจตัดสินใจควรนำไปหารือในการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป จี บี ซี ที่จะมีขึ้นเร็วๆนี้
อืมใช่ครับซึ่งทางพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกก็ออกมาพูดเมื่อวานนี้นะครับว่าดูเหมือนกัมพูชาเนี่ยจะย้อนแย้งนะกัมพูชาจะเก็บวัตถุระเบิดเมื่อข้อตกลงหยุดยิงสมบูรณ์
อืม
แต่กัมพูชายังใช้ทุ่นระเบิดคุกคามไทย
ค่ะ
ข้อตกลงหยุดยิงจะสมบูรณ์ได้อย่างไร มันย้อนแย้งระดับโลก กัมพูชามีท่าทีเอาจริงเอาจังต่อต้านทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมและรับเงินบริจาค แต่เพิกเฉยข้อเรียกร้องให้เก็บกู้ร่วมกัน
อืมค่ะแล้วก็โพสต์เป็นแบนเนอร์เลยนะที่ท่านพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกออกมาตอบโต้ค่ะมีการให้สัมภาษณ์แบบ Exclusive นะคะของท่านแม่ทัพพลโทบุญสินพาดกลางค่ะท่านให้สัมภาษณ์กับสื่อเนชั่นนะคะก็พูดถึงบทบาทหน้าที่ของทหารในปัจจุบันแล้วก็เปรียบเทียบกับอดีตค่ะในปัจจุบันก็คนก็ยอมรับมากขึ้นแต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ท่านแม่ทัพให้สัมภาษณ์นะเดี๋ยวให้ไปฟังบางช่วงบางตอนนะคะบอกว่าแผ่นดินที่แลกมาด้วยเลือดเนื้อเนี่ยและความเสียสละเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ
หน้าแนวทำดีที่สุดแล้วแล้วก็ พี่ว่าพี่ก็ทำเต็มที่แล้ว มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด มันต้องเอาชีวิตเข้าแลก ซึ่ง อีก step หนึ่งขั้นตอนหนึ่งที่ได้จบไปแล้วห้าวันสี่คืน ใช่ น้องๆหน้าแนวทำดีที่สุดแล้ว แล้วก็ พี่ว่าพี่ก็ทำเต็มที่แล้ว ในห้วงเวลาแค่นี้ เราไม่ได้บอกว่า แต่ก่อนเป็นยังไง แต่ณเวลานี้เรา พี่จะพาน้องๆมาทำเอาแผ่นดินคืนมา บางคนบอกว่ายังเหลือตรงนู้นตรงนี้ <coughs> มันไม่ได้ง่าย มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด มันต้องเอาชีวิตเข้าแลก การที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง มันไม่ใช่เดินไปแล้วก็ไปปักธงเลยไม่ใช่
อืม
มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด
ความเสียสละนะคะ
อืมให้รู้ว่า
มันต้องเอาชีวิตเข้าแลก
ใจของคนเป็นชายชาติทหารเนี่ยโดยเฉพาะเป็นผู้บังคับบัญชาเป็นระดับแม่ทัพเนี่ย
อีก step หนึ่งขั้นตอนหนึ่งที่ได้จบไปแล้วห้าวัน
ค่ะ
จะต้องปกป้องลูกน้องขนาดไหนพล
สี่คืน
อืม
ทหารอีกกี่ชีวิต
ใช่
ค่ะ
น้องๆหน้าแนวทำดีที่สุดแล้ว
อืม นะ
แล้วก็
แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีบางกลุ่มพยายามยังด้อยค่าอยู่ยังเตะตัดขาทหารอยู่นะคะแล้วก็มีวาทกรรมค่ะบอกว่า ที่บอกว่าทหารมีไว้ทำไมควรลดระดับกองทัพลงยิ่งกองทัพมีนายทหารเยอะเท่าไหร่ยิ่งแสดงถึงความอ่อนแอของประเทศ
อืม ลด อ่า ให้ลดจำนวนกำลังพลตัดลดงบประมาณอ่าเราไปดูนะฮะสิ่งหนึ่งที่ในชั่นสุดสัปดาห์เนี่ยเขาโค้ดคำพูดของแม่ทัพกุ้งนะครับบอกว่าคุณลดกำลังทหารลงไปทบทวนให้ดีการสร้างนักรบไม่ได้สร้างแค่วันสองวันต้องฝึกทักษะเป็นปี
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
สะสมประสบการณ์ทหารขับรถถังมา สองสาม วันเอาเข้าสนามรบคงไม่ใช่
อืมค่ะก็ไปคล้องกับเพจยามาดอกยามาร่านน้องแมวเหมียวเป็นตัวแทนของเพจนะก็เปรียบเทียบเลย ที่มีการโค้ดคำพูดของท่านแม่ทัพเนี่ยนะคะท่านบอกว่าทหารไม่ได้สร้างแค่วันสองวันเพราะอะไรเพราะว่ามี นักการเมืองกลุ่มหนึ่งแล้วก็มีบุคคลคนหนึ่งนะคะที่ออกมาด้อยค่าแล้วก็บอกว่าทหารนะฝึกแค่หกเดือนอีกหกเดือนรอดูท่าทีก็พอแล้วเกณฑ์เฉพาะตอนมีสงครามก็พอนี่คำพูดนี้ทางเพจก็เลยเปรียบเทียบอ๋อฝึกแค่หกเดือนเหมือนไอ้เบียวถือปืนในม็อบนี่นะเหรอนะคะซึ่งภาพด้านล่างนั้นนะคะเป็นบุคคลกลุ่มอาชีวะแจกจ่ายระเบิดขวดบรรจุน้ำมันระเบิดปิงปองรวมถึงนำก้อนหินหนังสติ๊กไปเสริมที่บริเวณแนวปะทะนี่เหรอคือการฝึกหกเดือนแล้วลงสนามได้เลยนี่เหรอ
ถือปืนในม็อบ จำได้นะใช่
เออนี่ค่ะเปรียบเทียบกันนะคะแล้วก็ล่าสุดค่ะคำพูดนะที่ท่านแม่ทัพได้พูดแล้วก็มีการโค้ดมานะอีกสามสิบกันยายนนะท่านเกษียณนะคะ
ใช่ครับ
ท่านบอกว่าชีวิตหลังจากเกษียณอายุราชการจะไปทำหน้าที่เป็นทหารกองหนุนเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศไทยไม่ขอรับตำแหน่งทางการเมืองขอทำหน้าที่ดูแลประเทศชาติในส่วนที่เราสามารถทำได้ค่ะท่านพูดไว้นะเมื่อสิบเจ็ดสิงหาคมท่านพูดจริงหรือเปล่านะมีคลิปยืนยันค่ะ
จะยังไง นะครับจะยังไงต่อยังไม่รู้แต่ที่แน่ๆไม่เล่นการเมืองแน่นอน ครับ ไม่มีการเมืองแน่นอน มีมีหลายท่านประสานมาผมเลยขออนุญาตนะครับผม ผมเป็นราชมระแล้วผมไม่เล่นการเมืองนะครับ เพราะว่ามัน มี มีอยู่สี่อย่างที่ผมจะต้องทำก็คือหลังเกษียณคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน ในเรื่องในเรื่องผลประโยชน์ผลประโยชน์ไม่มีนะครับ มีแต่ตัวกับหัวใจเท่านั้นที่จะดูแล
นี่คำพูดล่าสุดจากปากท่านแม่ทัพเองเลยนะคะ
ฟังจากปากเลยฮะ
ค่ะ